สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวไพ่นะคะ นี่เลยซีลมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ แนบลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ วันนี้เรามารีวิวกัน กับไพ่สำรับนี้นะคะ หมอฟางอ่ะ ไม่กล้าอ่านชื่อกลัวอ่านผิด กล่องสวยมากเลยแค่กล่องนะ กล่องก็จะเป็นฝาอย่างนี้ เปิดขึ้นมาก็จะมีคู่มือ จะคล้ายๆกับอ่าสำรับนี้เลยอะ พิมพ์ด้วยกันไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น guidebook ของเขา อันนี้จะเป็นภาพขาวดำ นะคะ ก็ประมาณนี้เราสามารถเช่นเคยเราสามารถ เรียนรู้ keyword ต่างๆ ของไพ่ทาโร่ได้เพิ่มเติม หรือว่าเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองอะมากยิ่งขึ้นจากการที่เนี่ย คำแปลอาซาฟารีก็ได้เนาะเข้าไป อ่าเขาเรียกว่าไงนะ เข้าไปแปลภาษา เออ เข้าไปแปลภาษา แล้วก็ไอ้กดตรงรูปกล้องอะค่ะ เขาก็จะแปลให้เราเลย ก็คือจะค่อนข้างที่จะง่ายแล้วสะดวกสบาย อันนี้จะไม่ได้แบบติดนะ บางสำรับก็คือแบบติด ติดแบบพลิกแล้วก็มองไม่เห็น อันนี้เขามีขึ้นมาให้ Minor Arcana เป็นไพ่สำรับใหม่ที่ได้มา เมื่อวานนี้นี่ จะออกแนว มังกรมังกรนิดนึง นี่ค่ะไพ่แกะไปด้วยกันเลย มีความสุขนะกับการได้แกะไพ่อะ การที่ฟางได้ไพ่มาบอกได้เลยนะคะ นี่คือการได้รับการสนับสนุนของพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะซึ่งทำให้ฟางได้มีไพ่สำรับ ใหม่ๆอยู่เสมอนะ นี่เลยค่ะ เรามาเริ่ม กันที่ไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่า The Fool เป็นไงสีสันสดใส จะค่อนข้างที่จะมีมีความเป็นอ่าเอกลักษณ์เนาะลวดลายค่อนข้างที่จะเยอะ ลวดลายเยอะมากๆแล้วก็ ข้างๆจะเป็น เงินขอบขอบสีเงิน กรีดง่ายนะคะถามว่าติดกันไหมอ๋อ ก็ ไม่นะ ไม่ติด ไม่ติดกันเลยแล้วก็ แต่ไพ่เขาจะเหมือนบางนิดนึง แต่ถ้าสับง่ายแต่ไม่รู้ว่าเนื้อ ก็แข็งแรงค่ะไม่ใช่กระดาษ นะ The Fool ค่ะ The Fool The Fool The Magician กำลังดูกำลังดู นี่ไม่คาถาเนาะแต่เป็นงูแทน เดมเพส <laughs> เดมเพส The High Priestess เดมเพสนะคะ The Emperor เนาะมีทับทิมความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ The Hierophant ปิดหูปิดตาปิดปากนะ เห็นแต่ไม่พูด ได้ยินแต่ไม่ฟัง เคยได้ยินไหมคะได้ยินแต่ไม่ฟัง นี่ The Lover ว้าว Chariot Strength Strength สวยจัง The Hermit The Fortune Justice Hangman Death Temperance Devil Tower The Tower การพังของอารมณ์คล้ายๆการพังของเส้นลมปราณอะการพังของศูนย์สลายของรากเลยอะถอนรากถอนโครงเพราะอันนี้คือรู้จักกะ แล้วเป็นคนพังทลายเองด้วยนะคะ The Star The Moon The Sun ว้าว Judgment The World หนึ่งถ้วย สองถ้วย เขาจะไปเป็นหกถ้วยที่ไม่มีอีกคนหนึ่งอืมเด็ก เด็กถือถ้วย เขาก็ยังมีถ้วยแล้วก็มีปลาอยู่ อัศวินถ้วย Queen of Cup King of Cup หนึ่งดาบ สามดาบ สามดาบ อืม สี่ดาบ ห้าดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ รู้สึกถูกมองตลอดเวลาสำหรับไพ่นี้นะคะ แปดดาบ เก้าดาบ สิบดาบ เด็กถือดาบ สวิง อืม หนึ่งเหรียญ การ การให้ด้วยใจ เจ็ดเหรียญ พ่อปู่อมภูมิปัญญามากๆอ่ะ เก้าเหรียญ อ่ะ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ ผึ้งอ่ะ เขามีความขยันนะ เขา เขาเป็น เป็นหลักฐานของความอดทนและความขยัน เด็กถือเหรียญ อัศวิน ราชินี มีสวนองุ่น ความอุดมสมบูรณ์ มีรวงข้าวด้วย ราชาถือรวงข้าว หนึ่งไม้เป็นคทา สองไม้ แต่เป็นสองไม้ที่มีคริสตัล เขาถือคริสตัลไว้ สี่ไม้ เดี๋ยวฟังไปดูคู่มือก่อน ห้าไม้ หกไม้ มืดสว่าง อันนี้ห้าไม้ อืม พลังงานเขาเยอะนะคะ มึนหัวเลย ตื้อๆ ไม่เงิน แปดไม้ เก้าไม้ สิบไม้ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่เนาะ ต้องดูต้องไปพูดคุยกับเขาก่อน ดูเขาสื่อสารก่อนนะคะ ไพ่พร้อมทำงานกับฟางแล้วหรือยังคะ อืม Eight of Cup ไพ่พร้อมทำงานกับฟางแล้วหรือยัง แล้วก็ Queen of Cup เข้ามาเพื่ออ่าเก็บเกี่ยวองค์ภูมิปัญญา เข้ามาเพื่อช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย พร้อมที่จะถ่ายทอดด้วยความรู้สึกที่จริงใจ พร้อมช่วยผู้คนในการปลดล็อก เขาจะค่อนข้างที่จะพูดตรงแล้วก็ชัดเจน อ่อนโยน จริงใจ ไม่ขวี เป็นพลังงานที่ ซื่อตรงอะ รอจังหวะเวลานี้อยู่แล้ว เหมือนเขาจะบอกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะมาช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย ให้ช่วยปลดล็อกออกมาจาก Dark Night of the Soul เงามืด ความคิดความกังวล ช่วยในการเยียวยารักษาจิตใจ เป็นน้ำชโลมใจให้กับผู้คนมากมาย แล้วก็เป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ จิตใจของตัวเรานี่แหละ แล้วก็จิตวิญญาณของเพื่อนๆมนุษย์เยอะแยะมากมาย อันนี้คือสิ่งที่ได้จากหน้าไพ่นะคะ แล้วมาดูกันว่า ไพ่เคลียร์เคลียร์พลังงานเนาะ เคลียร์เคลียร์พลังงาน ขอ พลังงานของเพื่อนๆพี่ๆที่ เข้ามา ชมคลิปนี้นะคะ keyword ให้กับพี่ๆเพื่อนๆ สามใบ เมื่อกี้เห็นหนึ่ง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 ที่เข้ามาดูรีวิวคลิปนี้ค่ะ แปดถ้วย Hierophant วางตำแหน่งเดียวกันกับ ราชินีถ้วย อันนี้คือ ราชาถ้วย อ่ะ อัศวินถ้วย ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย เหมือนจะบอกเป็นอันนี้เลยอะ The World Strength Death Six of Cup อือหือพลังงานนะคะ เป็นพลังงานของ อารมณ์คล้ายๆบรรพบุรุษ บรรพบุรุษจิตวิญญาณ ประมาณนี้จิตวิญญาณบรรพบุรุษ จิตวิญญาณโอโซ จิตวิญญาณเก่าแก่ที่ที่เข้ามาในคลิปนี้เนาะ แล้วเป็นข้อความที่อยากส่งถึงเพื่อนๆพี่ๆที่มาดูรีวิว คลิปนี้เลยนะคะ อะไรที่ควรปล่อยก็คือควรปล่อย สิ่งที่ควรรักษามากที่สุดคือจิตใจของตัวเราเอง จิตใจ ให้ให้เขาเรียกว่าไง คุณเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจอยู่แล้วคุณเป็นคนใจดีมีเมตตา ใจดีกับทุกคนก็อย่าลืมใจดีกับตัวคุณเอง แล้วก็ ความแข็งแกร่งที่คุณมี เข้าใจ แต่อย่าสร้างกำแพงมันไว้ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อะไรไม่ใช่มันจบสิ้นไป ก็ถือว่ามันไม่ใช่วาระของเรา แต่ถ้าอะไรที่มันใช่สำหรับเรา ขอให้คุณรู้ไว้ว่าทุกการเรียนรู้ของคุณมันมีมันมีนัยยะสำคัญอยู่แล้ว มองให้ออกว่าสถานการณ์นี้ได้มาไกด์ข้อความอะไรให้กับเรา หรือว่าสถานการณ์นี้เป็นสัญญาณให้เราต้องปล่อยอะไรไหม แน่นอนวันนี้มีอะไรที่จะต้องปล่อย แล้วคุณจะต้องก้าวออกมาจากสถานการณ์ที่คุณอยู่ คุณเจอเรื่องราวอะไร เรื่องราวนี้หมอฟางเชื่อมั่นว่าคุณคือผู้ที่ แข็งแกร่งมากพอที่จะตัดสินใจ แล้วก็พาตัวเองไปสู่เส้นทางชีวิตที่ที่มันตรงกับ ศักยภาพของคุณที่มันตรงกับเสียงเรียกภายในของคุณ ขอให้คุณเดินตามเสียงเรียกร้องภายในของคุณ อิสระมันอยู่ที่คุณแล้ว อยู่ที่คุณจะไว้วางใจในตัวคุณเอง ไว้วางใจในจักรวาลมากน้อยเพียงใด ทุกทุกพลังงานที่เข้ามาได้โอบกอดคุณไว้แล้ว ได้ คุณคือลูกรักค่ะ คุณคือ Six of Cups อ่ะ คุณคือคุณคือพลังงานแห่งความอ่อนเยาว์เยาว์วัย แล้วเป็น ไม่ว่าคุณจะเกิดมากี่ภพกี่ภูมิก็ตาม คุณจะได้รับการ support อย่างนี้อยู่เสมอเสมอเสมอ แล้วสิ่งที่ขึ้นมาชัดมากๆเลยก็คือ ต้องปล่อย ออกมาจากสถานสถานการณ์นี้ ปล่อยวางอดีต อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความเป็นจริงที่มันปรากฏขึ้น แล้วก็จบวงจรที่มันไม่ได้นำพาคุณไปสู่ชีวิตอัน อันสวยงาม ได้เวลาแล้วค่ะ ที่จะทำลายกำแพง กำแพงที่คุณเองเป็นผู้สร้างไว้ หมอฟางไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์ที่คุณได้เจอมา มันจะทำให้คุณต้องสร้างกำแพงไหม แต่ไพ่ขึ้นมาว่าขอให้คุณอะ ปล่อยวาง แล้วก็ละวาง เพราะว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ที่จะต้องทำตามใจใครอ่ะ คุณเกิดมาเพื่อรู้ว่าคุณมาเพื่ออะไร คุณเกิดมาเพื่อเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเอง คุณไม่ได้มาเพื่อทำให้คนนู้นถูกใจ คนนี้ถูกใจ หรือว่าอ่าต้องเข้ากับคนอื่น สมมติว่าคุณชอบเล่นเห็นโฆษณาเด็กนึกถึงขึ้นมา เป็นเป็นคลิปคลิป reel คลิป short นี่แหละค่ะ ที่มาฟังได้มา ก็คือเขาเล่นเล่น เล่นบอลกันอยู่ แต่เขาให้เตะเข้าโก แต่เขาเล่นยิมนาสติก เห็นอะไรไหมคะ เขาแค่อยู่ผิดที่ผิดทาง เขามีความสามารถนะ แต่เขาแค่ไปอยู่ผิดที่ผิดทาง คราวนี้มันสอดคล้องกับเรื่องของเพื่อนๆ คุณอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทาง แล้วสถานการณ์นี้มันทำให้คุณจะต้องตัดสินใจเดินออกจาก พื้นที่ที่คุณอยู่ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นผู้คน อาจจะเป็นสังคม อาจจะเป็นเรื่องราว หรืออาจจะเป็นการวางใจ เป็นไปได้หมด แต่ทุกอย่างมาเพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า คุณมีดีอะไร ใจคุณปรารถนาสิ่งใด แล้วก็เดินตามเสียงเรียกร้องภายในของตัวเองของคุณไปเลย คุณมีพลังใจที่เข้มแข็งมากๆ แล้วคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ขอให้คุณเชื่อมั่น แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในรูปแบบที่ มันมีความสุขอะ มันอบอุ่นที่สุด และนี่คือข้อความที่ไพ่เขาได้ขึ้นมานะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นคลิปรีวิวไพ่แล้วก็เป็น keyword ให้กับพี่ๆเพื่อนๆส่งท้ายคลิปนี้นะคะ ในทุกๆ random ที่หมอฟางได้ทำจะมี ในทุกๆการรีวิวจะมี random ปิดท้ายเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ